สวัสดีครับนี่คือรายการคิดถึงซิทคอมครับวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องซิทคอมที่เกี่ยวกับตำรวจถ้าพูดถึงซิทคอมที่เกี่ยวกับตำรวจเนี่ยมีไม่กี่เรื่องที่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆซิทคอมคิดถึงเช่นกันนั่นคือเรื่องผู้กองเจ้าเสน่ห์ครับ ผู้กองเจ้าเสน่ห์ครับก็เป็นเรื่องอของตำรวจหนุ่มที่ชื่อผู้กองมานะครับมาประจำการอยู่ที่สน.สำราญโรจน์นะครับ ทำคดีนะครับเป็นที่รู้จักมากมายครับทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของ ซิทคอมเรื่อง ผู้กองเจ้าเสน่ห์เราเชื่อว่าซิทคอมผู้กองเจ้าเสน่ห์ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในความทรงจำของแฟนๆซิทคอมตลอดไปครับวันนี้ก็ขอจบในการแต่เพียงเท่านี้ครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ